สวัสดีค่ะ จาก eMenu Thailand นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาสอนวิธีการปรับเปลี่ยนเมนู ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม การปรับ การเปลี่ยนรายชื่อ หรือจะเปลี่ยนราคาปรับลดปรับขึ้น แล้วแต่ทางผู้ประกอบการนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะคะจะเป็น URL ที่เราจะให้ Copy ไปใส่ที่เบราว์เซอร์นะคะ เพื่อจะทำการล็อกอินค่ะ มาเลยค่ะ เรา Copy ไปเลยนะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ เราสามารถใส่ user และ password ที่ทางร้านได้รับกันไปแล้วนะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วกด login เข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะมาขึ้นประมาณนี้นะคะ ทางขวามือค่ะ มุมบนนะคะ เราสามารถเปลี่ยนภาษาค่ะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ เพื่อทุกคนจะได้เข้าใจกัน มาเลยค่ะ ทางซ้ายมือเราจะเห็นคำว่าการแยกประเภทอาหารตัวนี้นี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราปรับเปลี่ยนเมนูของเราได้ง่ายๆนะคะ เข้าไปเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เรามาดูก่อนนะคะ การแยกหมวดหมู่อาหาร ก็คืออาหารแต่ละประเภทที่เราทำการแยกเอาไว้นะคะ ถ้าเราจะมีการเพิ่มหมวดหมู่ เราสามารถทำการเพิ่มได้ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ สร้างหมวดหมู่ขึ้นมาค่ะ เราอาจจะลองเพิ่มนะคะ เป็นในส่วนของรายการอาหาร ประเภทปิ้งย่างดูนะคะ เป็นแค่ปิ้งย่างก็ได้ค่ะ ปิ้งย่างนะคะ กดเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นแค่เฉพาะในส่วนที่เราใส่เพิ่มลงไปในของหมวดหมู่อาหารค่ะ ยังไม่ได้แยกย่อยลงมาเนาะ เดี๋ยวเรามาแยกย่อยกัน ให้เรากดตัวที่2ที่คำว่าการแยกประเภทอาหารตัวนี้นะคะ มาทางซ้ายมือนิดนึงนะคะ เพิ่มคำว่าเพิ่มอาหารค่ะ เราอาจจะพิมพ์ไปเป็นหม่าล่านะคะ ลองลงมาค่ะ เลือกคำว่าหมวดหมู่นะคะ หาคำว่าประเภทปิ้งย่างที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี่เลยปิ้งย่างนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาใส่ราคากันนิดนึง ราคา 50 หรือจะแล้วแต่ทางร้านได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดคำว่าเรียบร้อยนะคะ เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้น มีเข้ามาแน่นอนไหนเราลองมาเช็คนิดนึง กรุณาเลือกคำว่าปิ้งย่างกดค้นหาค่ะ นี่ไงเมนูของเรามาล่ามาแล้ว ใครมีรูปภาพสามารถใส่รูปภาพเพิ่มได้นะคะ ไปที่คำว่าแก้ไขค่ะ แล้วก็ตรง choose file ตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกไฟล์ที่เราต้องการจะใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกดคำว่าแก้ไขได้ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ อาจจะใช้ภาพอื่นเข้ามาก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาค่ะ อาจจะใช้ภาพนี้ เป็นตัวอย่างไปก่อนแล้วกัน และกดคำว่าแก้ไขอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นอันสำเร็จนะคะ นี่ไง วิธีการเพิ่มอาหารไม่ได้ยากเลยค่ะ และก็มีวิธีอีกวิธีหนึ่ง หากคำว่าหม่าล่าที่เราใส่เข้าไป มีให้เลือกประเภทเนื้อนะคะ ให้เราทำยังไง เราตามมาดูเลยค่ะ ให้เราเลือกนะคะ จัดการอาหารพิเศษตัวนี้ค่ะ ใส่คำว่าเนื้อสัตว์นะคะ เพิ่มอาหารที่เข้ากัน หลังจากนั้นค่ะ กดเลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะคะ คำว่าเนื้อสัตว์ที่เราเพิ่มไว้ ใส่คำว่าไก่นะคะ หากเอาเป็นไก่เพิ่มอีกกี่บาท 10 บาทก็ได้ค่ะ ใส่เพิ่ม มีหมูขึ้นมา ใส่เพิ่ม 10 บาทเช่นเดียวกัน เพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากลับเข้าไปค่ะ การแยกประเภทอาหารตัวนี้นะคะ ค่ะ เลือกคำว่าปิ้งย่างเมื่อสักครู่นะคะ กดค้นหาค่ะ หน้านี้ก็ขึ้นมานะคะ ให้เราใช้คำว่าเพิ่มอาหารตัวนี้นะคะ ข้างล่างคำว่าคำขอค่ะ มาชื่ออาหารที่เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อสักครู่เราตั้งหัวข้อไว้เป็นคำว่าเนื้อสัตว์นะคะ เรามาดูถูกต้องหรือเปล่า มีทั้งเนื้อไก่และเนื้อหมูที่เราเขียนเอาไว้เพิ่มอย่างละ10 บาทนะคะ เสร็จแล้วก็เพิ่มอาหารที่เข้ากันนะคะ เป็นการ unmatch เข้าไปเพื่อที่จะได้มีออปชันเพิ่มเติม ลูกค้าสั่งมาล่าก็สามารถเพิ่มได้ถ้าจะเอาเป็นไก่บวกเพิ่มอีก10 บาท เพิ่มเนื้อหมูอีก10 บาท อันนี้แล้วแต่เราปรับเปลี่ยนราคาได้เลยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเมนูตัวนี้เราอยากจะบอกว่าเผ็ดไม่เผ็ด เราก็สามารถเพิ่มได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ มาคำว่าที่จัดการตัวเลือกตัวนี้นะคะ ให้เราใส่คำว่า รสชาติค่ะ เลือกได้อย่างเดียวก็คือเป็นการฟิกซ์เอาไว้ให้เลือกได้เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราอยากให้เลือกได้หลายๆอย่างเรากดเลือกตัวนี้ก็ได้ แต่ตัวอย่างตอนนี้เราขอเลือกเป็นแบบเลือกได้อย่างเดียวก่อนแล้วกัน เพิ่มคำขอได้เลยค่ะ เพิ่มคำขอเสร็จแล้วเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดจะอยู่ข้างล่างค่ะ นี่ไงคะ หัวข้อที่ 159 รสชาติค่ะ เราใส่ลงไปได้เลย เผ็ดน้อย ราคาการเพิ่มรสชาติอันนี้แล้วแต่แต่ละร้านเช่นเดียวกัน จะไม่ใส่ก็ได้เพิ่มนะคะ ก็จะมาอยู่ข้างล่างแล้วตรงนี้ เผ็ดมาก ก็เพิ่มลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้างบน การแยกประเภทอาหารนะคะ เลือกที่ปิ้งย่างอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับมานะคะ จะเห็นคำว่าคำขออยู่ตรงนี้ค่ะ เรามาเลือกคำว่ารสชาติที่เราใส่เพิ่มเข้าไปหัวข้อที่ 159 เผ็ดน้อยเผ็ดมากค่ะ เพิ่มคำขอนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นอันว่าวิธีการเพิ่มอาหาร เพิ่มคำขอต่างๆนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ทาง eMenu วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ